สวัสดีเจ้า วันนี้ก็มาปะร้านณิชนันทน์ผ้าม่านเห็นแล้วเนาะแล้ววันนี้ก็จะมี มาเสนอมุ้งจีบเนาะจะเป็นมุ้งจีบประตู จะเป็นประตูบานไม้นะเจ้า และที่นี่โค้งของประตูไม้เนาะจะเป็นโค้งสีดำทีนี้มุ้งจีบของเขาก็จะเป็นโค้งสีดำจะเป็นโค้งอลูมิเนียมนะเจ้า
มา มาม่า
เวลาใช้งานเนาะเวลาจะปิดมุ้ง ก็ดึงมาเลยเจ้า
มาม่า
ปิด
มาม่า
ปิดปกติเจ้า นี่คือมุ้งจีบเนาะเวลาปิดก็จะมีแม่เหล็กดูดอย่างแน่นหนาเจ้า เวลาตัวนี้จะดีในการอาจจะมีสลิงข้างบนแล้วก็ข้างล่างเนาะนี่คือสลิงเนาะ กันลุดล่องเนาะแล้วก็เวลาลมแรงๆมันก็จะบลุดไปไหนเจ้า นี่คือสลิงข้างบนข้างล่าง เจ้าเวลาจะเก็บเนาะ เขาก็เปิดเก็บไว้ด้านข้าง เจ้าทั้งสองข้างอ่ะเนี่ยเก็บ เจ้าเวลาเก็บก็จะไปเห็นตัวมุ้งเลยนะเจ้าจะเป็นโค้งปกติธรรมดาเหมือนแบบมีมุ้งเลยนะเจ้าเจ้าสำหรับมุ้งจีบนี่เขาใส่ได้ทั้งประตูไม้ ประตูบานเลื่อนหน้าต่างบานเลื่อนแล้วก็ ประตูสวิงนะเจ้าใส่ได้ทุกอย่างบะเกะกะเจ้า ถ้าใครสนใจก็ติดต่อช่างแหลมเนาะเจ้าขอบคุณเจ้า